แค่พูดคำนี้บ่อยๆ ก็ช่วยให้ร้านมีพลังงานดี
ขอบคุณมากนะคะ
สำหรับร้าน Blashes การเป็นช่างต่อขนตาไม่ใช่แค่การทำให้ขนตาสวยขึ้นค่ะ แต่มันคือการดูแลใส่ใจและให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคนตรงหน้านั่นเอง เราเชื่อว่าลูกค้าทุกคนที่เดินเข้ามาในร้านกำลังมอบความไว้ใจครั้งสำคัญให้กับเราค่ะ และไม่ใช่แค่เราคนเดียว แต่พนักงานทุกคนในร้านก็ต้องมีหัวใจเดียวกัน หัวใจที่เต็มไปด้วยความตั้งใจ นอบน้อมและจริงใจต่อลูกค้าค่ะ บีจะสอนและก็ย้ำกับทีม Blashes เสมอค่ะ ทุกขั้นตอนเลยตั้งแต่ต้อนรับ พูดคุย แนะนำ ไปจนถึงการต่อขนตาแต่ละเส้น คือโอกาสที่เราจะสร้างความประทับใจค่ะ ไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหนเหนื่อยแค่ไหน เราต้องไม่ลืมที่จะพูดคำว่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เลือกเรา ขอบคุณที่ไว้วางใจให้เราดูแลขนตาที่มั่นใจของลูกค้า เพราะเราเชื่อว่าความนอบน้อม ทัศนคติที่ดี ก็จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างร้านของเราและลูกค้าค่ะ ไม่ใช่แค่การซื้อขาย แต่คือการดูแลกันเหมือนเพื่อนเหมือนครอบครัว และนี่ก็คือหัวใจของร้านเราค่ะ ตั้งใจ นอบน้อม และขอบคุณเสมอ